จิตอาสาประชาชนคนบุรีรัมย์ทุกคนเนี่ยค่ะได้มีส่วนร่วมกับการพัฒนาเมือง การปรับปรุงภูมิทัศน์ รอบบริเวณอนุสาวรีย์ทุกคนมาด้วยใจเด็กๆที่มาก็มาด้วยใจไม่มีโอกาสได้ทำง่ายๆนะคะเป็นความภาคภูมิใจของคนบุรีรัมย์เป็นความภาคภูมิใจของเด็กๆของพี่น้องที่มาร่วม
เส้นทางที่วิ่งแข่งขันเราต้องดูแลให้มีความเรียบร้อยห้ามมีหลุมมีบ่อในเส้นทางเพื่อให้นักวิ่งมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้บุรีรัมย์มาราธอนครั้งนี้สมบูรณ์ที่สุดครับ
ปีนี้นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็น night run นะฮะเราจะ support ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับระบบแสงสว่างในการดำเนินการในครั้งนี้นะครับผม
เป็นการร่วมแรงร่วมใจหลายหลายหน่วยนะครับเข้ามาทำงานเพื่อเป็นพลังแห่งความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับวันนี้
ที่เห็นเนี่ยดูง่ายๆแต่จริงๆ detail มหาศาลเลยในการขึ้นสลิงโอเคมันอาจจะเป็นไฟ ปิงปองธรรมดาแต่จริงๆด้วยการ set up เนี่ยยากมากเราก็วางโอ้ยาวห้ากิโลยังไม่มีใครเคยทำเรียกว่าอันนี้มันคือครั้งแรกทุกคนให้ความร่วมมือหมดเลยเวลาเราไปเนี่ยคือท่านประธานจะนำและท่านประธานจะชี้เลยว่า ท่านต้องการอะไรตรงไหนแน่ๆเป็นหนึ่งในงานที่ผมทำแล้วผมว่ายากหนึ่งในงานที่ยากที่สุดในชีวิตที่ผมเจอเลยนะ
เราจะทำให้มันเป็น night run ที่มีไฟที่ยิ่งใหญ่และสวยที่สุดใน ประเทศไทย
กว่าจะเป็น Night Run ครั้งแรกของพวกเรา แม้เจออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ เราไม่เพียงแค่แก้ไข แต่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด บุรีรัมย์มาราธอนงานวิ่งมาราธอนงานแรกและงานเดียวของประเทศไทยที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ World Athletics Road Race ให้เป็นมาราธอนเหรียญเงินของโลก Silver Label สานต่อความสำเร็จของการเป็น Night Run ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดอีกครั้ง จัดเต็มแสงสีเสียงตลอดเส้นทางพร้อมด้วยกองเชียร์ชุดใหญ่เพิ่มจุดเพิ่มกำลังใจสนุกสดใสแบบไม่เหมือนใครในโลกกับสี่รุ่นการแข่งขันที่รอคอยการพิชิต ด้วยมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุขเต็มรูปแบบพร้อมจัดเต็มมาตรฐานการดูแลระดับ Gold Label ตลอดเส้นทาง ก้าวสู่ปีที่ หก อย่างภาคภูมิใจที่สุดของผลงานระดับโลกฝีมือคนไทย เราจะเดินหน้าต่อไปกับเป้าหมายยิ่งใหญ่ Road to Gold Label
เราจะจัดมาราธอนที่ดีกว่านี้ แล้วก็เป็นมาราธอนที่ทุกคนมีความสุขมากกว่านี้
แล้วพบกัน ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุรีรัมย์มาราธอน Night Run Second Edition Run Together Your Ultimate Destination สวรรค์ของนักวิ่ง